สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเพื่อนๆครับ สถานการณ์โควิดก็ ทำให้เราทำอะไรได้ยากขึ้นนะครับ ตัดสินใจอะไรได้ยากขึ้นนะครับ ก็ มันก็บั่นทอนเรี่ยวแรงนะครับ แล้วก็บั่นทอนกำลังใจของพวกเรานะครับ ในการที่จะประกอบอาชีพหรือทำมาหากินนะครับเพื่อนๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ผมก็เช่นกันครับ ก็ ก็ กล้าๆกลัวๆนะครับ แต่ก็ต้องดิ้นรนแล้วก็สู้กันต่อไปครับ แล้วก็ป้องกันตัวเองครับเพื่อน เพื่อนครับ ผมเองก็มีอาชีพนะครับ ในการที่จะ เลี้ยงหมูนะครับ อาชีพหลักก็เลี้ยงหมูนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารสัตว์ เอส พี เอ็ม นะครับเพื่อน เพื่อนครับ มีคำถามมาก มีคำถาม ที่ได้ยินบ่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับว่าจากผู้คนนะครับที่กำลังจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตนะครับ ต้องปรับรูปแบบชีวิตนะครับ ผมก็จะเจอคำถามบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับว่าการเลี้ยงหมูเนี่ยนะครับ มันได้กำไรไหมนะครับ มันได้กำไรยังไงนะครับ แล้วก็ มันได้กี่บาทนะครับ เพื่อนครับ เมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่ที่นี่นะครับ ที่อำเภอละหานทรายนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ แต่ก็ใจก็ชอบเป็นเกษตรกรนะครับ ก็เลยพอดีพ่อตานะครับ เลี้ยงหมูอยู่แล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะลองเลี้ยงหมูดูนะครับ ก็ไปซื้อลูกหมูพ่อตามาสิบตัวนะครับ เพื่อน เพื่อนครับ สิบตัวแรกเนี่ยนะครับ ผมก็เลี้ยงโดยที่ไม่มีความรู้อะไรนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ทุกคนนะครับ เวลาจะเริ่มเนี่ยนะครับ เราก็จะ เราก็ต้องมีการคิดต้นทุนนะครับ แล้วก็เราเลี้ยงแล้วก็จะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ในสิบตัวแรกเนี่ย ผมก็ลองเลี้ยงนะครับ แล้วก็ผมก็จะจด จด ปริมาณจำนวนของ อาหารสัตว์นะครับ ที่ใช้นะครับ ในรุ่นนั้นนะครับ จดว่าผมใช้อาหารสัตว์เบอร์ไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ไปกี่กระสอบนะครับ พอระยะเวลาสี่เดือนที่จะขายเนี่ย ผมก็รวบรวมต้นทุนทั้งหมดครับ แล้วก็ แล้วก็ ขายนะครับ ก็เป็นปกติครับ แล้วก็บวกลบกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะรู้ว่า ทีนี้ผมก็จะรู้ว่าในหนึ่งรุ่นเนี่ยนะครับ รุ่นแรกเนี่ย ในหนึ่งรุ่นเนี่ย ผมมีต้นทุนในการเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขายได้เนี่ย เหลือกำไรเท่าไหร่นะครับ ในระยะเวลาสี่เดือนนะครับ ในรุ่นแรกเนี่ยนะครับ ที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะครับ จังหวะมันเป็นจังหวะที่หมูมีราคา หมูมีราคาดีนะครับ รุ่นแรกเนี่ย เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย ผมขายรุ่นนั้นนะครับ ได้หมูกิโลละเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับ ผม สิบตัวเนี่ย ผมก็ได้ประมาณหนึ่งตันนะครับ ซึ่งก็เลี้ยงอาหารเต็มที่นะครับ แล้วก็ดูแลเต็มที่นะครับ มันก็กินประมาณหนึ่งตันนะครับ ต้นทุนที่ผมคิดและคำนวณไว้เนี่ยนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ประมาณ ห้าหมื่น รวมทั้งค่าลูกหมูด้วยแล้วก็ค่าอาหารด้วย ก็เฉลี่ยเป็นค่าลูกหมู หนึ่งพันห้าร้อย ค่าอาหารก็ตัวละประมาณ สามพันห้าร้อย เอ่อประมาณประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ มีตัวหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน นะครับ ทีนี้ ห้าพัน เนี่ยโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยที่หมูเจริญเติบโตที่หนึ่งลองหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยกิโลในสี่เดือนนะครับ ผมก็จะได้ได้กำไร หมูหนึ่งตัวเนี่ยตอนนั้นก็ได้กำไร สองพัน สองพัน บาทครับเพื่อนๆ อ่า สองพัน บาทผมเลี้ยงสิบตัวก็จะได้ สองหมื่น บาทนะครับเพื่อน ดูมันก็เหมือนเยอะนะครับเพื่อนแต่ลองเฉลี่ยในแต่ละเดือนนะครับผมใช้เวลาในการเลี้ยงสี่เดือนนะครับก็เฉลี่ยแล้วผมมีกำไรในการเลี้ยงหมูเนี่ย เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับทีนี้ผมก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับให้กับคนเลี้ยงด้วยนะครับก็ประมาณเดือนละ ห้าพัน บาทเพื่อนๆนี่คือหมูสิบตัวนะครับทีนี้ผมก็เริ่มหาข้อมูลนะครับหาข้อมูลไปดู reference งานวิจัยนะครับทุกอย่างทุกอย่างตอนนี้โลกมันเปิดกว้างครับผมก็ไปดู reference งานวิจัยเขาก็จะมีข้อมูลบอกไว้ว่าในหมูหนึ่งตัวในหมูหนึ่งกิโลเนี่ยหมูหนึ่งกิโลเนี่ยจะใช้ต้นทุนประมาณกี่บาทนะครับในงานวิจัยเขาก็จะบอกไว้ว่า ในหมูหนึ่งตัวเนี่ย จะใช้ต้นทุนในการเลี้ยงหนึ่งกิโลนะฮะหนึ่งกิโลจะใช้ต้นทุนในการเลี้ยงประมาณสี่สิบห้าบาทเพื่อนๆเช่นหมูหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยก็จะใช้ต้นทุนในการเลี้ยงประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเพื่อนๆครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ถ้าคิดเทียบน้ำหนักกันที่หมูหนึ่งตัวหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย ก็คือ สี่พันห้าร้อย บาททีนี้ เรื่องของกำไรก็อยู่ที่ราคาหมูแล้วครับว่า หมูตอนนั้น ราคาเป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้นะครับตอนนี้หมูราคาเจ็ดซื้อหน้าหน้าคอกนะครับเป็นหมูชาวบ้านนะครับหน้าคอกจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยหมูหนึ่งตัวเนี่ย ก็จะได้กำไรประมาณ สองพันห้าร้อย บาททั้งนี้ ปกตินะครับไม่ได้รวมกับความเสี่ยงอื่นๆนะครับทั้งนี้ก็จะอยู่ที่ความเสี่ยงนะครับการเลี้ยงหมูที่ดีอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับมันจะมีสามอย่างนะครับคือหนึ่งสายพันธุ์สายพันธุ์ดีนะครับสองอาหารดีอาหารดีนะครับสามการจัดการดีนะครับถ้าสามอย่างถ้าถ้าทำได้ทั้งสามอย่างนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับเพื่อนๆทีนี้ ผมพอผมได้ไปดู reference นะครับซึ่งผมก็รู้แล้วว่าโอเคหมูหนึ่งหมูหนึ่งรุ่นเนี่ย ก็ก็จะใช้งบประมาณในการเลี้ยงประมาณเท่านี้ ทีนี้ผมก็เลี้ยงมาอีกประมาณตลอดปีก็ประมาณสิบรุ่นทีนี้ผมก็จะจดไว้ทุกรุ่นเลย เวลาให้อาหารนะครับจดไว้ทุกรุ่นทุกรุ่นเลยว่ารุ่นนี้ที่ผมจะขายผมใช้ต้นทุนไปประมาณเท่าไหร่ซึ่งเป็นปกติเป็น common เป็น common sense นะครับไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรเราก็ต้องจดเราก็ต้องรู้ว่าต้นทุนประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมรู้มาแล้วผมรู้ตั้งแต่เลี้ยงรุ่นแรกแล้วแล้วก็ไปดู reference มาแล้วไปดูงานวิจัยต่างๆไปดูบทสรุปทีนี้ก็ลองมาปฏิบัติจริงๆแล้วก็ลองทำจริงๆว่ามันใช่ไหมนะครับทีนี้สำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับ พอทำใหม่ๆเนี่ย ผมก็สรุปเลยว่าอ๋อหมูหนึ่งกิโลเนี่ยหมูหนึ่งตัวเนี่ย สำหรับผมเองเนี่ยจะใช้ต้นทุนประมาณ ห้าสิบบาท ทีนี้ถ้าขายได้เจ็ดสิบห้าบาทผมก็จะได้กำไรกิโลละยี่สิบห้าบาทถ้าสิบตัวผมก็จะได้จะได้กำไรประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน โดยใช้ระยะเวลาสี่เดือนนะครับเพื่อนๆก็เฉลี่ยก็เดือนละประมาณ ห้าพัน นะครับ นี่แหละครับก็ การเลี้ยงหมูนะครับทีนี้ การเลี้ยงหมูสำหรับคนเลี้ยงหมูเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สองอย่าง คือหนึ่ง คนที่เลี้ยงหมูอย่างเดียวครับเพื่อนๆคนที่เลี้ยงหมูอย่างเดียวก็คือ ถ้าหมูสิบตัวเนี่ยตอนเช้าทำงานครึ่งชั่วโมง ให้อาหารครึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ทำอะไรก็นอนไกวเป ไปเฉยๆนะครับตอนเย็นก็ สี่โมงเย็นก็ให้อาหารอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับสรุป ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับถ้าไม่ทำอะไรเลยหมูหนึ่งตัวก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงหมูหนึ่งรุ่นก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อวันในการที่จะเลี้ยงและก็ดูแลนะครับดูแลก็เท่านี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนเกษตรกรแบบนี้ก็จะต้องมีทุนในการเลี้ยงก็คือควักกระเป๋าตัวเองมาควักกระเป๋าตัวเองมาควักกระเป๋าตัวเองมานะครับเพื่อที่จะมาซื้ออาหารนะครับแล้วก็รอสี่เดือนแล้วก็ขายแล้วก็เฉลี่ย เฉลี่ยก็ได้เดือนละ ห้าพัน บาทบางคนก็บอกว่าโหได้น้อย ไม่คุ้มเลยเสียเวลานะครับแต่อย่าลืมนะครับทำงานแค่วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับทำงานวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทีนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งคิดเหมือนการลงทุนนะครับ คิดเหมือนการลงทุนผมก็มีเคสมีหลายๆแบบที่กำลังที่ศึกษานะครับที่คุยกันมีลูกค้าหลายแบบผมก็เอ๊ะทำไมทำไมลูกค้าคนนี้ครอบครัวนี้ถึงเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาถึงขยันจังถึงทำได้ถึงถึงร่ำรวยถึงร่ำรวยจากการเลี้ยงหมูได้ทำไมคนนี้ ไม่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยครับก็ ก็ต้องเลิกไปนะครับ อย่างสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับทำงานได้วันละห้าร้อยสองคน แกก็ลงทุนเลี้ยงหมูไว้สี่ตัว นะครับ แกก็เฉลี่ยละหมูเต็มที่หมูสี่ตัวเนี่ยกินอาหารวันละหนึ่งกระสอบ แกก็ลงทุนไปเลยวันละห้าร้อยแล้วเก็บไว้ใช้ประจำบ้านก็อีกห้าร้อยที่เหลือนะครับทีนี้สี่เดือนแกก็จะขายหมูแล้วก็ได้ผลกำไรจากหมูการเลี้ยงหมูหมูมันก็เหมือนเป็นการหยอดกระปุกนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงโดยปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บของหมูนะครับแล้วก็สถานการณ์ราคาของหมูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มีช่องทางในการรับรู้ข้อมูลในการเรียนรู้ข้อมูลเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ที่เมืองจีนเนี่ยมีโรคระบาด อะไรบ้างมาจากทางไหนตอนนี้มาถึงไหนแล้วเราจะป้องกันได้อย่างไรแล้วก็เราก็มีวิธีการศึกษาว่าหมูเจ็บหมูป่วยเราจะทำอย่างไรเราจะรักษายังไงโหตอนนี้เนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยกว้างมากนอกจากนั้นยังมีช่องทางในการเลี้ยงดูในการที่จะศึกษาว่าทำอย่างไร ถึงลดจะลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูได้โดยยังคงคุณภาพหมูเนี่ยให้ดีขึ้นปัจจุบันก็มีเยอะนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะมาเสริมนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อาหารสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะช่วยที่ทำให้เราลดต้นทุนได้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อน ทีนี้ มันก็จะมันก็มีเกษตรกรบางคนผมก็แนะนำไปอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องมีเยอะนะครับถ้ามีกำลังก็ลองเลี้ยงสักสี่ตัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงให้ได้สี่คอกนะครับสี่ สี่ สิบหกก็สิบหกตัวนะครับหนึ่งเดือนก็เอาหมูเข้าสักสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวไปเรื่อยๆวนไปหนึ่งเดือนให้ขายสี่ตัวสี่ตัวทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปทำงานปกตินะครับไปทำงานปกติเลยให้มีรายได้ที่จะมาเลี้ยงไม่ใช่นอนรอ ไม่ทำอะไรเลยรอหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงรอเลี้ยงหมู หนึ่งวันเลี้ยงหมูหนึ่งชั่วโมงนะครับรอเลี้ยงหมูอย่างเดียวอันนี้ก็จะมองว่าไม่คุ้มนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ปัจจุบันดอกเบี้ยในธนาคารเนี่ยนะครับ ร้อยหนึ่ง ร้อยร้อยละห้าสิบสตางค์ครับเพื่อนๆ ฝากหนึ่งร้อยบาทได้ดอกเบี้ยห้าสิบบางทีไม่ถึงห้าสิบแล้วมาณปัจจุบันนะครับ ห้าสิบสตางค์ต่อปี พันหนึ่ง ได้ห้าบาทต่อปี หมื่นหนึ่ง ได้ห้าสิบบาทต่อปี แสนหนึ่ง ได้ห้าร้อยบาทต่อปี นะครับเพื่อนๆการเลี้ยงหมูนะครับ หรือการเลี้ยงสุกรนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มนะครับเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบนะครับของแต่ละคนด้วยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญคือ เราจะมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรนะครับเพื่อนๆแน่นอนถ้าเรานั่งรอนะครับ นั่งรอ ควัก ควักทุนมาเลี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลกำไรมันก็จะได้น้อยครับเพื่อนๆมันก็อาจจะมองดูว่าไม่คุ้มแต่ก็ยังดีกว่าฝากธนาคารครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราขยันนะครับแล้วก็มุ่งมั่น มีงานหลักที่ดีนะครับขยันหารายได้เพื่อที่จะมาเป็นทุนในการเลี้ยงมันก็เหมือนเป็นการเติมกระปุกหยอดกระปุกเข้าไปนะครับเพื่อนๆพอถึงเวลาเราก็ทุบกระปุกออกมาได้นะครับเพื่อนๆผม ก็คนหนึ่งที่เลี้ยงหมูนะครับแต่ก็ไม่ได้นั่งเฝ้าหมูอยู่ทุกวันนะครับเพื่อนๆ ผมจำหน่ายอาหารสัตว์ผมก็ไปแบกของส่งของลูกค้าไปหาลูกค้านะครับซื้อขายช่วยลูกค้าขายหมูนะครับผมก็ล้างรถได้สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยบาทก็เป็นต้นทุนหยอดกระปุกในการเลี้ยงหมูครับเพื่อนๆพอสี่เดือนผมก็ทุบแคะกระปุกผมทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆหมูราคาหมูที่ขายได้ผมอาจจะควักทุนประมาณ สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเลี้ยงเพื่อนๆสิ่งที่เหลือก็จะเป็นผลกำไรที่ได้รับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องดูแลนะครับแล้วก็จัดการนะครับแล้วก็ ตั้งใจแล้วก็เอาจริงนะครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจนะครับ แล้วก็คนที่กำลังมองหาโอกาส แล้วก็มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญคือมันต้องอยู่ที่ว่าเราชอบไหมนะครับเพื่อนๆครับ ลองลองดูครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ ที่ได้ศึกษานะครับ แล้วก็ที่ได้เรียนรู้ แล้วก็ที่ได้ทำจริงๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนครับ ตอนนี้ ทุกๆอย่างล้วนยากไปหมดครับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ ให้ ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพื่อนๆ มีอะไรดีๆก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆครับ ลองลองดูครับ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆมีความสามารถนะครับ สามารถที่จะผลิตลูกสุกรได้เองนะครับ เพื่อนๆก็จะลดต้นทุนไปอีกครับ เปอร์เซ็นต์กำไรที่จะเหลือก็มีโอกาสที่จะเหลืออีกครับผม เพื่อนครับ อาหารทุกยี่ห้อคุณภาพ ก็ไม่ต่างกันนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าลองลองดูผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลนะครับ ช่วยให้คำแนะนำนะครับ ช่วยหาตลาดนะครับเพื่อน ไงก็อย่าลืม เอส พี เอ็ม ครับ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองให้มากๆครับ อย่างผมถ้ามีช่องทางอะไรก็ ลองพยายามหาช่องทางดูครับ ช่วงนี้ยากเหมือนกันหมดครับเพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เข้าบ้านก่อนครับ ไปดูลูกกินข้าวครับ มีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บครับ สวัสดีครับผม